ตอนนี้ก็คงจะเสียงคอหายไปแล้วมั้ง นอนได้แล้วแหละ นี่ตุ๊กตาหมีแกเหรอเนี่ย น่ารักนะ ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ แม่ฉันอุตส่าห์ซื้อมาให้ เฮ้ย ไอ้หนู เอาลูกอมไหมจ๊ะ แกได้ยินเสียงเหมือนฉันไหม ใช่ ได้ยิน เขาบอกว่า ถ้ายินเสียงบอกว่า ไอ้หนูเอาลูกอมไหมจ๊ะ ให้บอกว่า ไอรินมีลูกอมแล้ว เร็วๆ เออ ไอรินมีลูกอมแล้ว ไงดีอะ ไงดีอะแก โอ้ย อดกินพวกแกอีกแล้ว ไม่เป็นไร งั้นไปหลอกบ้านอื่นก็ได้ ตอนนี้น่าจะหายไปแล้วละมั้ง ใช่ใช่ ตอนนี้น่ะเท่าไหร่แล้ววะ ได้ เดี๋ยวฉันดูให้ ตอนนี้นะ ตอนนี้ประมาณตี 2 แล้วแก กฎก็บอกว่าเลิกตอน 6 โมงครึ่งใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ อีก 4 ชั่วโมงครึ่งเองแก สู้ๆ ระหว่างนี้ไม่ทำ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ งั้นกินขนมเล่นดีกว่า เติมพลัง นี่ไข่กูเดทธรรมะฉัน เป็นไง นี่ของฉันเป็นเค้ก ดูสิ พุดดิ้ง และนี่ก็เป็นโค้ก อร่อย ฉันขอกินบ้างสิ อ๋อ ได้เลย นี่ฉันมีอีกอย่างหนึ่งด้วย เนี่ยไข่ขี้เกียจ ฉันกินแล้วนะ เออ แล้วก็มีคัพเค้กอันนี้ด้วย แบบนี้ด้วย ฉันรู้สึกแปลกๆจังแฮะ ว่าทำไมของเธอมันเยอะกว่าของฉันได้ เออ ก็ฉันซื้อเยอะกว่าเธอนี่ มิน่าล่ะ เวลาฉันโอนจ่ายทำไมมันถึงแพงจัง อย่าโกรธฉันเลยนะ ฉันเป็นคนกินเยอะอยู่แล้วล่ะ หวังว่าคืนนี้เราจะรอดนะ ใช่ใช่ ขอให้คืนนี้รอดด้วยเถอะ ฉันก็หวังว่าอย่างนั้นนะ เราไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะ อ่านหนังสือกันไหม ได้ อ่ะ นี่ของเธอ นี่ของฉัน โอ้โห หนังสือแต่ละอัน เออ ฉันจะไหวไหมเนี่ย ฉันว่าฉันไม่อ่านละ เก็บคืนที่เดิมดีกว่า ฉันก็ด้วยเหมือนกัน เล่นกับหมาดีกว่า เฮ้ย ลักกี้ ไอ้ลักกี้น้อย เดี๋ยวฉันเปิดเครื่องปรับอากาศก่อนนะ นี่ไง โอเคติดแล้ว สงสัยเราต้องรอแหละ โอ้ย เอาไงดีล่ะเนี่ยโอ้ยฉันง่วงแล้วนะ โอ้ยสงสัยก็ต้องรออีกแหละ เฮ้ยไฟดับ ทำไงดีล่ะไม่รู้สิ แต่เดี๋ยวนะ คุณเขาบอกว่าถ้าไฟดับให้เปิดไฟ ให้เปิดไฟใหม่ทั้งบ้านเลย อ๋อใช่จริงสิ งั้นเดี๋ยวฉันเปิดสองห้องนี้นะเธอไปเปิดตรงนู้นนะ ได้ โอเคเดี๋ยวฉันเปิดตรงนี้ส่วนเธอน่ะไปเปิดตรงนู้น ได้ โอเค ว่ายตายแล้ว แย่แล้วต้องปิดผ้าม่านให้ เอ้ยขนลุกปิดตรงนี้ก่อนละกัน โอเค ตรงนี้พอโอเค เพื่อฉันจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ หวังว่าจะปลอดภัยดีนะกัน แล้วก่อน งอกแงกงอกแงก เฮ้ยมาแล้ว เป็นไงบ้างข้างนอกน่ากลัวไหม โอ้ยไม่เลย ไม่เหลือนะสิ แม้ขนาดนี้ก็ยังมาตลกขบขันได้อีกนะแกเนี่ย ก็ฉันนิสัยอย่างนี้นะสิ เออนี่กี่โมงแล้วล่ะ ตีอะไรแล้ว ตอนนี้ ตี 5:30แล้ว อีก1 ชั่วโมงเอง เย้เย้เย้ อุ้ยแกมีประกาศจากรัฐบาลมาแล้วว่าตอนนี้ได้หมดเวลาคืนล้างบาปแล้วเย้แต่เดี๋ยวนะ เธอ มันไม่แปลกไปหน่อยหรอ คุณเขาบอกว่าคืนล้างบาปจะเลิก 6:30เออใช่จริงสิ สงสัยนี่จะเป็นข่าวปลอมแน่ๆเลย ใช่ใช่ใช่ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ เราไม่ทำตามลูกหลงดีกว่านะ ใช่ โอ๊ย นี่ สมองไม่หิวน้ำบ้างหรือไง อ่ะ ฉันเอาน้ำให้หนูมาอีกแล้ว นี่นม ดีใจใหญ่เลยนะลักกี้ มาดื่มโค้กกับฉันนี่ อ่ะ นี่เธอ นี่ลักกี้ เธอกินโค้กไม่ได้นะ ฉันน่ะจะให้เธอกินแค่ ของที่มีประโยชน์เท่านั้น ฉันห่วงสุขภาพของเธอมากอย่าลืมไหมลักกี้ โอ้ย นี่ก็หลายชั่วโมงแล้วนะ เมื่อไหร่จะเช้าจะ6:30แล้วเนี่ย โอ้ย ไม่ไหวแล้ว ฉันง่วงอ่ะ เธอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันดูโทรศัพท์ก่อน ตอนนี้ เธอ ตอนนี้ หมดเวลาคืนล้างบาปแล้ว ฮะ จริงเหรอ นั่นไงพระอาทิตย์เช้าแล้ว เย้ หมดเวลาคืนล้างบาปสักทีหนึ่ง โอ้ย ไป พวกเรานอนกัน เฮ้ เฮ้ย เอาล่ะ ตื่นได้แล้ว ตอนนี้กี่โมงแล้วนะ 7:30แล้ว เราหลับแค่1 ชั่วโมงเองเหรอ ไม่สิ เธอดูผิด ตอนนี้เที่ยงแล้ว อ๋อ ใช่ใช่ใช่ แล้วเราไป6 ชั่วโมง ก็ถือว่าดีแล้วล่ะ ฉันว่าเราเอาของไปอะไรไปทิ้งกันก่อนไหม ได้เลย เดี๋ยวฉันจะไลน์หาแม่ก่อนนะ ได้เลย ถังขยะถังขยะ เดี๋ยวนะบ้านฉันไม่มีถังขยะหรอกเหรอเนี่ย ให้ตายสิ เธอยังมีถังขยะลับ อ๋อ ใช่ โอเค เราดูชั่วร้ายจังนะเนี่ย เดี๋ยวฉันโทรหาแม่ฉันก่อน ฮัลโหลแม่ อ้าว แม่ทิ้งหนูทำไมอ่ะ แม่ไม่บอกเอาอีก โอ๊ย อ้าว เธอเป็นไรเหรอ แม่ทิ้งฉันนะสิ อ้าว ทำไมแม่ทิ้งล่ะ ไม่รู้อ่ะ แม่ไม่บอกเหตุผลมาเลย โอเค งั้นขอยืมโทรศัพท์เธอหน่อย ฉันจะโทรหาแม่เหมือนกัน โอเค ฮัลโหลแม่ เป็นไงบ้าง ลูก แม่ไม่รู้จะบอกยังไงดี แม่แค่รับลูกมาเลี้ยง แล้ว แม่ทิ้งลูกแล้วนะ บ๊ายบาย แม่ แม่ทำไมแม่ทำอย่างนู้นอย่างนี้ อะไรเหรอเธอ เธอบอกนะว่าเธอก็โดนทิ้งเหมือนกัน ก็ใช่นะสิ ฉันโดนแม่ทิ้งเหมือนเธอเลย โอ้ย พวกเรานี่มันดวงซวยจริงๆ ใช่ งั้นมาอยู่บ้านฉันไหมล่ะ อ๋อ ได้เลย เย้ <sighs> ฉันโดนแม่ทิ้งกับเธอเลย เวลาหมดเหมือนกันจริงๆ ใช่ เธอจะเอาโทรศัพท์ไว้ไหน ไว้นี่นี่แหละ ไว้บนนี้ดีกว่า โอเค ไปอาบน้ำกัน ผ้าขนหนูฉันก็มีตัวเดียวอะงั้นเธออาบก่อนนะ ได้เลย โอเค อาบเสร็จแล้วพรุ่งนี้วันนี้ไปเรียนกัน โอเค เดี๋ยวฉันเปลี่ยนชุดให้ โอเคเสร็จแล้วล่ะ โห เธอใส่ชุดนี้น่ารักดีนะเนี่ย เป็นใช่ไหมล่ะ อุ้ยลักกี้มาเร็ว เดี๋ยวข้าวเช้าเรายังไม่ได้กินเลยนะ ก็เดี๋ยวทำกินไง เออใช่ อ่ะ ลักกี้กินข้าวก่อนนะ โอ้โห ดีใจใหญ่เลยที่ผ่านคืนอรหันต์มาได้ อ่ะ นี่ก็เธอชอบกระเป๋าไหนเลือกเลย เออฉันชอบกระเป๋านี้อ่ะ มันดูใหญ่น่ารักดี อ๋อ โอเคเลย งั้นฉันเอากระเป๋านี้นะ โอเค ป้าไปเรียนกัน แต่เดี๋ยว นี่มันเที่ยงนะ งั้นวันนี้ไปหาของซื้อกันไหม วันนี้เราก็แค่ลาหยุดโรงเรียนไป อ๋อ อ๋อ ใช่ งั้นลาหยุดกันเถอะ โอเค โอเค ว่าตายแล้ว